สวัสดีครับ มาดูแบบบ้านครับ
เชิญนั่งค่ะ นี่คุณ ถ้าคุณลังเลขนาดเนี้ย คุณก็ไปซื้อทาวน์โฮมเถอะ อาจจะกู้ผ่านก็ได้
แกอะไม่น่าไปทำแบบนั้นเลยนะ
สวัสดีครับ มาดูแบบบ้านครับ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
แต่งตัวอะไร
อ่ะ นี่เป็นแบบบ้านคร่าวๆนะ ดูพลางๆไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอไปเตรียมเอกสารก่อน
ขอบคุณนะครับ
เป็นไรอ่ะซีหน้าตาไม่ต้อนรับแขกเลยนะ
ก็ลูกค้าน่ะสิ มาดูบ้านตั้งสามรอบ ไม่เห็นซื้อสักที น่าเบื่อ นี่ ไม่อยากจะเมา รู้ไหม แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ มาดูบ้าน ไม่รู้นะ จะมีปัญญาซื้อหรือเปล่า
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
ฉันว่านะสิ ไม่ต้องไปเสียเวลาดูแลลูกค้าแบบนั้นหรอก คนเรานะดูจากการแต่งตัวก็รู้ละว่ามีเงินหรือไม่มี
จริงเหรอวะ
จริงสิ แกลองคิดดูนะ ถ้าหากว่าแกมีเงินน่ะแกจะไปทำอะไรหรอ
เอ้า แกก็ถามแปลก ฉันน่ะนะ ก็จะไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม แต่งตัวสวยๆ ใส่เครื่องประดับหรูๆ นี่ แล้วถ้าเงินเหลืออีกนะ ฉันน่ะ ก็จะไปซื้อรถหรูขับ
เห็นไหมแกยังคิดแบบนั้นเลย เออแล้วเขาทำงานอะไรอ่ะ
ก็คงจะเป็นพนักงานธรรมดา เงินเดือนอ่ะ คงไม่เท่าไหร่หรอก ถึงกู้ไปอ่ะ ก็ไม่ผ่านอยู่ดี เสียเวลาเปล่า นั่นไงแก ลูกค้าที่ฉันเล่าให้แกฟังอ่ะ
เอาหน่าแก เดี๋ยวฉันไปทำธุระก่อน
อืม
มาพอดีเลยครับ เอ่อพอมีแบบบ้านแบบแบบอื่นอีกไหมครับ
นี่คุณ คุณก็ดูแบบบ้านตั้งแต่เช้าแล้วนะ เมื่อไหร่จะตัดสินใจสักที จริงๆแล้วอ่ะ ไม่มีปัญญาซื้ออ่ะ ก็บอกมาสิ
เออคือว่า
นี่คุณ ถ้าคุณลังเลขนาดเนี้ย คุณก็ไปซื้อทาวน์โฮมเถอะ อาจจะกู้ผ่านก็ได้
งั้นเดี๋ยวผมขอกลับกลับไปตัดสินใจก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาใหม่
โอ๊ย ไม่ต้องกลับมาละ ฉันน่ะ จะไปดูแลลูกค้าคนอื่น เสียเวลาจริงๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมาดูแบบบ้านนะครับ
อ๋อ นี่เลยค่ะ สนใจแบบไหนดีคะ
มีตัวอย่างบ้านไหมครับ
อ๋อ มีค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะคะ ไปค่ะ
ครับ
เป็นไงคะ สนใจหลังไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า เอ๊ะ ฉันว่าคุณหน้าตาคุ้นๆนะคะ ใช่ คนวันนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมเอง วันนั้นที่ผมใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น ที่เข้าไปดูแบบบ้านไงครับ
อ๋อ ฉันว่าแล้วเชียว พอดีวันนั้นน่ะ ฉันแค่แซวเล่นนะคะ อย่าถือสาฉันเลย อืม แล้วทำไมวันนี้คุณแต่งตัวดูดีจังเลยล่ะคะ
ผมกลัวโดนคนดูถูกอะครับ ก็เลยแต่งตัวให้มันดูดีหน่อย คนสมัยเนี้ย ชอบดูถูกการแต่งตัว ถึงจะบริการดีอะครับ
ค่ะ แล้ว คุณลูกค้าสนใจหลังไหนหรือว่าอยากเดินดูต่อไหมคะ
อ้าวคุณบอส สวัสดีค่ะ มาดูบ้านเหรอคะ
ใช่ครับ พอดีน้องชายผมอ่ะจะกลับจากต่างประเทศ ผมก็เลยแวะมาดูบ้านจะซื้อเป็นของขวัญให้เขาอะครับ
อืม ก็ดีสิคะคุณบอส คุณบอสจะได้มีคนช่วยทำงาน ดีใจด้วยนะคะ ว่าแต่ดูบ้านเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะตกแต่งภายในยังไงให้น้องชายของผม ก็เลยมาดูหลายรอบหน่อยครับ
อืม ติดขัดประการใดแจ้งดิฉันได้เลยนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
แก
อืม
นั่นใครอ่ะ
อ้าวแกไม่รู้จักเหรอ คุณบอสอ่ะเขาเป็นลูกชายเจ้าของโครงการเราไง
ฮะ เจ้าของโครงการ
อืม
แต่ทำไม ในเอกสารอะ บอกว่าเป็นแค่พนักงาน
อ๋อ พ่อของคุณบอสเขาก็เลี้ยงลูกแบบนี้แหละแก อยากให้ลูกอ่ะเรียนรู้งานทุกขั้นตอน พ่อเขาก็เลยให้เริ่มจากการเป็นแค่พนักงานก่อนอ่ะ
จริงเหรอ
อืม อ้าวคุณบอสเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าจะไม่ยื่นกู้แล้วนะครับ มันเสียเวลา ผมจะซื้อด้วยเงินสดเลย แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าผมซื้อบ้านหลังนี้ด้วยเงินสดอ่ะ ผมขอพักงานพนักงานคนนี้หนึ่งเดือน เผื่อว่าเขาจะได้มีเวลา พิจารณาทบทวนมารยาทของตัวเอง ว่าเหมาะสมกับงานบริการแบบนี้หรือเปล่า
แกได้ยินแล้วใช่ไหม ดีนะที่คุณบอสอ่ะให้พักงานแค่หนึ่งเดือน ความจริงแล้วอ่ะฉันก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วนะ แกอะ ไม่น่าไปทำแบบนั้นเลยนะ อืม
ถ้าคุณยังอยากทำงานที่นี่อยู่ คุณก็ต้องบริการลูกค้าให้เท่าเทียมกัน อย่าคิดที่จะดูถูกใคร เพราะมองแค่เปลือกนอก ที่นี่งานบริการสำคัญมาก ผมหวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับคุณ และหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกในครั้งต่อไป
ไม่เป็นไรนะแก ฉันไปก่อนนะ